แต่เป็นขั้นตอนเราจะวิ่ง
ขอบพระคุณท่านมากครับ
ราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานในพิธี
ทำความเคารพ ผมพันตำรวจโทพรทัศน์ รังวัฒนานนท์รองผู้กำกับการป้องกันภายในพิธีปล่อยแถวเริ่มต้อนรับช่วงปีใหม่ของที่ปฏิบัติทั้งสิ้น 280 นาย มือลง
ของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือจัดงานเขาดาว อีกทั้งจะมีประชาชนเดินทางกับภูมิลำเนาของตน ได้จัดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเอกชนประกอบด้วยข้าราชการตำรวจผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีมอบนโยบายรวมกำลังปฏิบัติทั้งสิ้น200
ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีทุกท่าน ท่านผู้กำกับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็ทุกท่าน ที่ร่วมสละเวลา อันมีค่าของพวกเราทุกคน มาเสียสละเพื่อประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีของเรา และก็พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางผ่านจังหวัดปทุมธานีของเรา ในการ เดินทางกลับบ้านในช่วงของเทศกาลปีใหม่สากลนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ มีการเดินทาง แล้วก็จะมีกิจกรรมฉลองนะครับคืนนี้ซึ่งในระหว่างนั้น อาจจะมีการกระทำผิดตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีของเรา ความมั่นคงปลอดภัยในพี่น้องของประชาชน ใน4เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรก ก็เป็นเรื่องที่นโยบายของรัฐบาลที่สำเรื่องที่3คือเรื่องที่การดูแลนะครับแรงงานต่างด้าวอย่างที่ผิดกฎหมายหรือการค้ามนุษย์ซึ่งเราก็ดูแลอย่างต่อเนื่อง แล้วเรื่องที่4ที่จะ
ลำดับต่อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปทุมธานี ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่2นายอำเภอ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ผู้กำกับสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีทุกหน่วย และผู้มีเกียรติทุกท่าน อาสาสมัครภาคประชาชนมูลนิธิ รวมเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดซึ่งอาจทำ
ครับรถจักรยานยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ให้เปิดสัญญาณไฟวาบๆด้วยนะครับ ครับสำหรับตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขาดความร่วมมือร่วมใจ เป้าหมายใน ร่างกายหัวใจกล้าสันติราชชาติผู้กองพิเชษนะครับ เป็นหัวเรือใหญ่ในการ
ครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ของจังหวัดปทุมธานี เราที่จะให้ดูแลพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าเวลาเทศกาลรื่นเริงเนี่ยก็จะมีการคมนาคมนะครับพี่น้องประชาชนจะเดินทางกันมาก ซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และอีกส่วนหนึ่งพี่น้องประชาชนทิ้งบ้านไป ก็จะเกิดการโจรกรรม หรืออาชญากรรมใดๆได้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีนะครับร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกรมน.นะครับฝ่ายปกครองและอาสาสมัครต่างๆ ก็ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และกับผู้ที่ผ่านทาง วันนี้ก็มีการปล่อยแถวดูแลอาชญากรรมนะครับตลอดอย่างน้อย10 วัน 10 คืนนะครับที่เราจะดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เป้าหมายของเราก็คือนำนโยบายรัฐบาลมาปฏิบัตินำนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาปฏิบัติ แล้วก็เราจะดูแลอย่างเป็นพิเศษ เพราะว่าเวลาคนเดินทางเยอะๆเนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องยาเสพติดหลงเข้ามานะครับจะมีเรื่องของแรงงานลักลอบผิดกฎหมายเข้ามามีการค้ามนุษย์เข้ามา เราจะดูแลตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้ววันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและทีมงานท่านได้กรุณาเข้ามาในพื้นที่ด้วยเข้ามาเป็นประธานร่วมกับพวกเราเมื่อกี้ได้คุยกันเรื่องนโยบายในการดูแลชุมชนด้วย ผมก็อยากจะกลับเรียนกับพวกเราว่าเดี๋ยวท่านคงให้ข้อมูลที่ดีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางรัฐบาลทางจังหวัดปทุมธานีร่วมมือกันครับ
ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้กำชับว่าก่อนที่พี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทางเจ้าที่ตำรวจร่วมกับทางจังหวัดนะครับทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ สงครามอาวุธปืน วัตถุระเบิดนะครับ รวมถึงยาเสพติดนะครับ แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนโดยรวมทราบว่าช่วงเทศกาลเนี่ยต้องระวังการเล่นดอกไม้ไฟ ประทัด พลุต่างๆด้วยนะครับ ก็ในส่วนนี้เราจะมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมกันตั้งแต่ตอนนี้นะฮะตลอดช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็จนถึงวันที่ 4 นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการ ให้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบเรื่องการเดินทาง ถ้าพี่น้องประชาชนจะเดินทาง ไปยังที่ต่างๆ ภูมิภาคภาคเหนือและภาคอีสาน ภาคหนึ่งเราโดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีนะครับอยุธยาก็จะเป็นประตูสู่ทางภาคเหนือและภาคอีสาน พี่น้องประชาชนก็ลองวางแผนในการเดินทางนะครับ ว่าเราจะเริ่มเดินทางกันวันไหน เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของทางเจ้าที่เราทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองและตำรวจก็ มีการทำประชาสัมพันธ์เส้นทางหลักเส้นทางรองนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการเดินทางสู่ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยใช้เส้นทางไหนมีการติดต่อกับผู้รับเหมาให้คืนพื้นผิวการจราจรนะครับให้ครบ3เลนหรือ4เลนอย่าให้เกิดปัญหาคอขวดนะครับและนอกจากนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาจะมีปัญหา จาก ปั๊มน้ำมันที่พักรถร้านค้าข้างทางที่พี่น้องประชาชนแวะแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดตรงนั้นเราก็ระดมเจ้าที่ตำรวจจราจรอาสาเข้าไปจัดการจราจรข้างในนั้นให้ด้วยนะครับ แล้วบางจุดที่เป็นปัญหาคอขวดด้วยกายภาพนะครับเราก็ประสานงานกับทางตำรวจทางหลวงและจังหวัด ทำการเขาเรียกว่าเปิด reversible lane เพิ่มช่องทางในการรับรถออกนอกเมืองในวันก่อนเทศกาลและรับพี่น้องประชาชนกลับเข้ามาในช่วง หลังจากเทศกาลเดินทางกลับนะครับทั้งนี้ก็ยังขอ เชิญชวน ผู้เดินทางพี่น้องประชาชนจะเดินทางเนี่ยให้เตรียมร่างกายให้ดีในการขับรถนะให้เตรียม สภาพรถให้ดีนะครับ เมาอย่าขับนะครับง่วงอย่าขับแล้วก็อย่าขับเร็วอุบัติเหตุมันก็ไม่เกิดนะครับ ส่วนท่านเดินทางไป ทิ้งบ้านทิ้งช่องไว้ก็ไม่ต้องห่วงเจ้าที่ตำรวจเราก็มีมาตรการต่างๆมากมายนะฮะตำรวจเราไม่ได้ไปไหนทำงานอยู่ 100% ดูแลพี่น้องดูแลบ้านช่องของพี่น้องประชาชนตลอดเวลามีการฝากบ้านตามโครงการฝากบ้านนะฮะมีการเพิ่มกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตอกซอกซอยนะครับเพื่อความให้พี่น้องประชาชนเกิดความอุ่นใจสายตรวจ และก็ทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองเราจะตรวจพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงวันหยุดยาวขอให้ทุกท่านท่านมั่นใจได้นะครับ หรือท่านจะฝากบ้านไว้ก็แจ้งมาที่โรงพักใกล้เคียงนะครับทางเราจะดูแล ทุกส่วนให้นะครับให้เกิดความเรียบร้อยให้ท่านสบายใจนะครับกับเรียน ทุกท่านนะครับก็ในช่วง เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับภูมิลำเนาเยี่ยมญาติให้มีความสุขนะครับแล้วก็ ให้มีความปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเดินทางไปและเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ก็เน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาทนะครับ และก่อนเดินทางออกจากบ้าน ปิดบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ไฟ ทุกอย่างถอดปลั๊กออกให้เรียบร้อยนะครับทุกช่องประตูล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ของมีค่า ถ้าสามารถนำไปฝากธนาคารไว้ก็ ช่วยเอาออกจากบ้านไปฝากธนาคารนะครับแล้วก็ตรงนี้ ในทางของหน้าที่ของตำรวจเราก็จะดูแลบ้านท่านพร้อมกับอำนวยความสะดวกในเส้นทางการจราจรทั้งไปและกลับขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพมีความสุขในปีใหม่นี้และมีความปลอดภัยทุกคนครับ ครับ